ครับสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมมื้อนี้เงินออกพี่น้องเงินออก เงินคลิปเดียวออกพี่น้องโอ้เงินออกขนาด
เสียเขาตอนไหนพี่บ้า
เงินออก เงินออกพี่น้องเงินออก เงินออกแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อหลายคนก็คือสิฮู้อันนี้เฮ็ดคลิปหลอกคลิปเดียวหั้นนะเงินออกพี่น้องเงินออกนี่ไม่บ่าวสินซื้อใหม่นี่เงินออกพี่น้อง
ก็ไล่เดี๋ยวนี้ก็ไล่
โอ้ย
เหนื่อย
เมื่อยแล้วพี่น้องเงินออก เมื่อย
พี่ว่าเหรอ
เมื่อยแล้วพี่น้อง
อะไรชิว
เมื่อยแล้วพี่น้องเงินออก ออกจากถงพี่น้องเอ้ยออกจากถงพี่น้อง
ว่าไม่เลย
เงินออกในคลิปเดียวคลิปตดอิหยังเหรอเงินออกสิไปจ่ายค่าห้องเขา ผู้ดีสองพันเจ็ดพี่น้องเลย อันนี้ เงินบ่แม่นนับโซ่เลยพี่น้อง อันนี้เงินออกจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเงินออกออกแท้พี่น้องออกแท้ออกอีหลีออกแบบบ่กลับคืนมาเลย ออกไปจ่ายค่าห้องก่อนพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายดอก สองพันกว่า กับหลานสาวสองคนโอ้ยเบิดเลยเบิดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเบิดเลย คลิปนี้บ่มีหยังหลายกราบสวัสดีสู่ผู้ทุกคนครับผมบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ